หุงสมัสสมปินิมิตสาวุตันตังกลีเมกรังอุติตโกระสเสนมารังทานาติธรรมวิธินาจิตวามุนินโตตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานิมาราติเรกมปิโยจิตสัพปรัตติงโพรัมปนารวกมัตธรรมตาตยาขังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานินาราคิริงกัจวรังอติมัตถโพตังตาวากิจากรรมสเนวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานิโอเกตกาธรรมติอาตสุธารุนันตังทาวันติโยจนะปะทังกุลิมาลวันตังอิติปิสังกตมโนจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานิกัตตวานกาตมุตรังอิวกาปินิยาจินจายตุตวจนังธนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาตาปิโรปิตมนังอติอันทโพตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานินันโทปนันตพุจกังวิภูตังมเหติงปุตเตนะเทระพุจเกนะธมาพยันโตอิโตปเตสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลานิทุปาอติติพุจเกนะสุทัต Mahatam ธัมมังวิสุทธิจุติเมติปกาพิธานังญาณากเตนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถกาทายโยวาจโนตินาติเนสรเต Mahatam ติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมกขังสุขังอติกมัยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางโพเรตวาปารมีสัพพะปัตโตส สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมตติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสมโหโตจะสุยิตังพรหมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานาลปันตาเท ปาตา
หุงสมัส
สมปินิมิตสาวุทันตังกรีเมฆรังอุติตโกรสเสนมารังทานาติธรรมวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยจิตสาปราติงโบรัมปนารวกมะธรรมตาตยาขังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงกัจวรังอติมัตถโพตังตาวากิจากรรมสเนวสุทารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตกาธรรมติหัตถสุทารุนันตังทาวันติโยจนะปะทังกุลิมาลวันตังอิติปิสังกตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกาตมุตรังอิวกาปินิยาจินจายโตตวจนังจนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาตาปิโรปิตมนังอติอันทโพตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเต จะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตพุจกังวิภูตังมหิติงปุตเตนะเทระพุจเกนะธมาพยันโตอิโตปเตสวิตินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิทุปาหติติพุจเกนะสุทัต Mahatam พระมังวิสุทธิจุติเมติปกาพิธานังญาณากเตนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถกาทายโยวาจโนตินาติเนสรเต Mahatam ติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกมัยนโรสัพพัญโย
มหาการุณิโก
นาโถหิตายสัพพปานินางโพเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังสยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมตติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสมโหโตจะสุยิตังพรหมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานรพันตาเท ปาตา
หุงสมัส
สมปินิมิตสาวุตันตังกรีเมกรังอุติตโกระสเสนมารังทานาติธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยจิตสัพปราติงบรัมปนารวกมะธรรมตาตยาขังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงกัจวรังอติมัตถโพตังตาวากิจากรรมสเนวสุทารุณันตังเม ตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตกาธรรมติอาตสุธารุนันตังทาวันติโยจนะปะทังกุลิมาลวันตังอิติปิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกาตมุตรังอิวกาปินิยาจินจายโตตวจนังธนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาตาปิโรปิตมนังอติอันทโพตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุจกังวิภูตังมหิติงปุตเตนะเทระพุจเกนะธมาพยันโตอิโตปเตสวิตินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขังอติติพุจเกนะสุทัต Mahatam พระมังวิสุทธิจุติเมติปกาพิธานังญาณากเตนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถกาทายโยวาจโนตินาติเนสรเต Mahatam ติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกมัยนโรสัพพัญโย
มหาการุณิโก
นาโถหิตายสัพพปานินางโพเรตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังสยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมตติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสโม โตจะสุยิตังพรหมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานลปันตาเท ปาตา
หุงสมัส
สมปินิมิตสาวุทันตังกลีเมขรังอุติตโกระสเสนมารังทานาติธรรมวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยจิตสาปราติงโพรัมปนารวกมัตธรรมตาตยาขังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงกัจวรังอติมัตตโพตังตาวากิจากรรมสเนวสุทารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตกาธรรมติหาตสุทารุนันตังทาวันติโยจนะปะทังกุลิมาลวันตังอิติปิสังฆธรรมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกาตมุตรังอิวกาปินิยาจินจายโตตวจนังธนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาตาปิโรปิตมนังอติอันทโพตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตพุจกังวิภูตังมหิติงปุตเตนะเทระพุจเกนะธรรมาพยันโตอิโตปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขังอติติพุจเกนะสุทัต Mahatam พระมังวิสุทธิจุติเมติปกาพิธานังญาณากเตนวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถกาทายโยวาจโนตินาติเนสรเต Mahatam หิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกมัยนโรสัพพัญโย
มหาการุณิโก
นาโถหิตายสัพพปานินางโพเรตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังสยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมตติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสมโหตโตจะสุยิตังพรหมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานรปันตาเท ปาตัง
หุงสมัส
สมปินิมิตสาวุตันตังตรีเมขลังอุติตโกระสเสนมารังทานาติธรรมวิธินาจิตวามุนินโตตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยจิตสัพปราติงบรัมปนารวกมะธรรมตาตยาขังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงกัจวรังอติมัตถโพตังตาวากิจากรรมสเนวสุทารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตกากรรมติหัตถสุทารุนันตังทาวันติโยจนะปะทังกุลิมาลวันตังอิทิปิสังกตมโนจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกาตมุตรังอิวกังปินิยาจินจายตุตวจนังกนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาตาปิโรปิตมนังอติอันทโพตังปัญญาปฏิปัจจลิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตพุจกังวิภูตังมหิติงปุตเตนะเทระพุจเกนะธรรมาปยันโตอิโตปเตสวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุปาอติติพุจเกนะสุทัต Mahatam กัมมังวิสุทธิจุติเมติปกาพิธานังญาณากเตนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถกาทายโยวาจโนตินาติเนสรเต Mahatam ติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกมัยนโรสัพพัญโย
มหาการุณิโก
นาโถหิตายสัพพปานินางโพเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังสยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมตติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสมโหตโตจะสุยิตังพรหมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานลปันตาเท ปาตัง
หุงสมัส
สมปินิมิตสาวุตันตังกรีเมขรังอุติตโกรสเสนมารังทานาติธรรมวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยจิตสาปราติงโบรัมปนารวกมัตธรรมตาตยาขังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงกัจวรังอติมัตถโพตังตาวากิจากรรมสเนวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเกตกาธรรมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยจนะปะทังกุลิมาลวันตังอิติปิสังฆธรรมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกาตมุตรังอิวกาปินิยาจินจายโตตวัจนังธนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาตาปิโรปิตมนังอติอันทโพตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตพุจกังวิภูตังมหิติงปุตเตนะเทระพุจเกนะธรรมาปยันโตอิโตปเตสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขังอติติพุจเกนะสุทัต Mahatam กัมมังวิสุทธิจุติเมติปกาพิธานังญาณากเตนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถกาทายโยวาจโนตินาติเนสรเต Matam ติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอติกมัยนโรสัพพัญโย
มหาการุณิโกนาโ
หิตายสัพพปานินางโพเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสมโหโตจะสุยิตังพรหมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานลปันตาเท ปะทา